ซึ่งคุณแม่รักษาเป็น
รักษารากฟัน
รากฟันเทียมใช่ไหม
รากฟันเทียมใช่ใส่ตั้ง 3-4 ซี่ค่ะพอมีฟันครบแล้วเนี่ยเรารู้สึกจะทำอะไรก็สะดวก
รากฟันเทียมก็คือการที่เราฝังโลหะชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือไทเทเนียมเข้าไปในกระดูกขากรรไกรเพื่อใช้ในการทดแทนการสูญเสียรากฟันธรรมชาติ
พาไปปรึกษาคุณหมอที่ต่างๆนะคะว่าสามารถทำได้ไหมคุณหมอบอกว่าทำไม่ได้เพราะว่ากระดูกไม่พอจนมาเจอที่บางกอกสไมล์ตัดสินใจให้คุณแม่ทำฟันปลอมแบบติดแน่นพอหลังทำแล้วเห็นแม่มีความสุขลูกๆก็มีความสุขการตัดสินใจครั้งนี้ค่ะรู้สึกว่าตัดสินใจถูก แล้วก็แม่มีความสุขขึ้นใช่ไหม ลูกๆก็มีความสุขขึ้น
แล้วมาที่นี่นะคะบอกตามตรงอย่าไปตกใจนะคะส่วนมากจะเป็นฝรั่งบ้างต่างประเทศบ้างมาทำกันเยอะมากนึกอะไรไม่ออกจะทำฟันที่ไหนก็นึกถึงบางกอกสไมล์นะคะ